เอาไงดีจ๊ะนลินทิพย์จะเล่นน้ำหรือว่าจะ หนาวกันจ๊ะ
ช่างสุดหล่อมาซ่อมแอร์จนหนาวละสิ ถึงได้ใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้ แต่อากาศแบบนี้เจ๊ว่าเล่นน้ำก็ดีนะ
ไปทางไหนดีเราจะเล่นน้ำหรือว่าจะเรียกช่างมาซ่อมแอร์ให้จ้านารินทิพย์โอ้ยงานนี้เจ๊อยากเป็นนารินทิพย์จังเลยหรือจะเอาทั้งสองอย่างเลยสามอย่างดีไหมถอดเสื้อด้วยไปซะเลย คุณผู้ชมว่ายังไงกันบ้างคะที่นู่นอากาศเป็นยังไงกันบ้าง ร้อนหนาวเหมือนนลินทิพย์ไหมไม่ถูกเลยว่าจะเลือกทางไหนดี สรุปแล้วก็คนคนเดียวกันนั่นแหละนารินทิพย์ช่างแอร์หล่อบอกต่อจ้าใครแอร์เสีย เรียกใส่ได้นะจ๊ะแต่เอ๊ะหรือว่าเขาจะซ่อมเฉพาะคนรู้ใจนะ